สวัสดีครับมิสเตอร์เอภาพยนตร์มาอีกแล้วครับวันนี้ครับ วันนี้ก็ ไม่มีงานครับเหมือนเดิมครับรถหน่วยก็จอดประจำการที่เดิมครับ แต่วันนี้ก็มี ส่งงาน ป้ายไฟครับ ป้ายไฟบนจอครับ นี่เป็นหน่วยน้องใหม่ครับอยู่ อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณครับเนี่ยครับกลางวันก็จะประมาณนี้นะครับโอ้ย้อนแสงนิดนึง นะครับเป็นกล่องไม้ครับไม้อัดครับ นะครับสวยงามไหมครับวันนี้ส่งงานป้ายไฟครับ ส่ง2ป้ายครับวันนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับดูด้านหลังกันครับ ด้านหลังก็จะ แบบนี้นะครับ สวยงามครับ นะครับ หูจับ ให้เรียบร้อยครับเวลาขึ้นเชือกก็มัดได้เลยนะครับมีหูจับให้เรียบร้อย นะครับ นี่ก็นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบสีกันครับ มีปลั๊กไฟ ด้านข้างเรียบร้อยเดี๋ยวลองเสียบไฟดูนะครับ เสียบแล้ว น่าจะเสียบได้ทีละปลั๊กนะครับ ไฟไม่ติด อ๋อปลั๊กหลุดอีกแล้ว นะครับเสียบไฟก็จะแบบนี้นะครับสวยงามครับ เสียบข้างบนนะครับ ถ้าไม่ได้เสียบไฟก็จะเป็น ผ้าสีขาวๆแบบนี้นะครับเสียบไฟแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ครับ เดี๋ยวลองดูข้างล่างดูก่อนครับ ลองถอดไฟออก เสียบข้างล่างดู ข้างล่างเป็นสี ครับนี่ครับ สวยงามครับเวลาขึ้นบนจอก็จะสวยงามนิดนึงครับ อันนี้ก็จะอยู่ที่ ป้ายละ 1,800 นะครับ 1,800 นี้ไม่รวมส่งนะครับต้องวิ่งมา รับเองนะครับ นี่ก็รอ เย็นๆนะครับ ลูกค้าจะมารับนะครับ สวยงามครับ ไว้ขึ้นบนจอหนังครับ จอภาพยนตร์ สนใจก็สั่งมาได้ครับ อุปกรณ์ทุกอย่างเรามีให้ เกือบทั้งหมดนะครับ สนใจทำหนังกลางแปลง สนใจงานประเภทนี้ ก็ ทักมาสอบถามได้ครับ เดี๋ยวเสียบข้างบนดูอีกทีครับ ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ทองแท้ภาพยนตร์ครับอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ครับ อย่าลืมนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ กลางคืนยิ่งสวยมากกว่านี้ครับนะครับ ด้านหลังก็เก็บงานเรียบร้อยครับ ขอบคุณที่ ติดตามรับชมครับ ส่งงานป้ายไฟครับวันนี้ นะครับ